คนบันเทิงอีกหนึ่งคนที่มีการเฝ้าระวังแต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้พี่ไอซ์ ศรัณยูนะคะเขาเคยต้องกักตัวเพื่อเฝ้าดูอาการของตัวเองเนี่ยเป็นเวลา
อืม ครับ
สิบห้า วัน นับเป็นคนบันเทิงคนแรกๆเลยนะคะที่มีการกักบริเวณตัวเองเขาไม่ได้เดินทางไปที่ประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคุณผู้ชมเขาเดินทางไปที่ประเทศพม่าแต่ว่าเพื่อความสบายใจของทุกๆคนก็เลยมีการยกเลิกคิวงานของพี่ไอซ์เขาบอกว่าสูญเสียเงินเนี่ยหลักแสนบาทเลยทีเดียว
โอ
ทีนี้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของหลายๆคนเลยมีความรู้สึกบางอย่างในใจให้พี่ไอซ์เขามาบอกเองดีกว่าค่ะ
้
ทุกคนก็คงมีความรู้สึกใจหายกันบ้าง แต่ว่ามันเป็นความใจหายบนพื้นฐานของความเข้าใจอ่ะมันเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลย มันคือความรับผิดชอบต่อสังคมมากๆเลย ที่สำคัญที่สุดอยากให้ส่งกำลังใจนี้ไปกับผู้คนที่เหมือนเป็นด่านหน้าของเราอ่ะ คุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ สาธารณสุขทั้งหลาย คนที่ทำงานอยู่ด่านหน้าที่กำลังพยายามทำเพื่อให้พวกเราทุกคนอยู่ดีมีสุข
Okay.
คุณผู้ชมค่ะพี่ไอซ์ ศรัณยูเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบการท่องเที่ยวมากมีการวางแพลนการไปเที่ยวในระยะยาวเลยทีเดียว
อืม
จองตั๋วไปจนถึงเดือนมิถุนายนแล้วนะคะแต่ว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยยังไม่สู้ดีนักเนาะก็เลยต้องขอรับผิดชอบต่อสังคมค่ะพร้อมที่จะทิ้งตั๋วทั้งในเดือนนี้มีนาคมเมษายนและพฤษภาคมค่ะแต่ถ้าหากว่าสถานการณ์ยังคงไม่ดีขึ้นก็พร้อมที่จะทิ้งตั๋วในเดือนมิถุนายนด้วยเช่นกันนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย
อ๋อโอ้โฮ อา ครับ